เรายืนอยู่อย่างเงี้ย ถ้าปวดหลังเราจะทำไงอ่ะเอาหลังก็เป็นของเรา เราก็เอนเขาบอกให้ห่างจากออกมาประมาณสักเพื่อให้เราทิ้งน้ำหนักตัวได้ไปแล้ว เนี่ยข้างบน หัวไหล่ติดใช่ไหม
อ่า อุ้ยอย่างแรงอ่ะ
ใช่ไหม ก็ระวังหัวไว้ เพราะว่าเราคุมเอวเราได้แล้วเราอยู่กับเอวเรามานานแล้ว เราเป็นนักสะบัดเอวมานานแล้ว เอาเอวนะเอว
โอ้ย
เห็นไหมไอ้ปวดเอวเนี่ยหาหมอจัดกระดูกก็อย่างเงี้ย500
เฮ้ย
นะนี่ข้างบน ช่วงกลางปอด โก่งนิดนึง ช่วงล่าง เนี่ยมันจะพัง นะพวกสลักเพชรใช่ไหมสลักเพชรใช่ไหม สลักเพชร เนี่ยพวกที่ตึงตึงเนี่ย สลักเพชร เอาอะไรอ่ะปวดไหล่แล้ว เอามา พวกที่พวกไปเรียน เหวียนซือเจียนพวก จุดปฐมเหตุ ต้องไปเรียนอีกศาสตร์หนึ่งนะ อีกศาสตร์หนึ่งของไต้หวันเนี่ยร่างกายเรามี8จุดที่เราต้องกระแทก ต้องนวดเราไม่ต้องนวดหรอก
อืม
เนี่ยหลังไม่ดีเนี่ยตรงนี้เลยครับ จุดเนี้ยนะ ถ้าเรารู้จุดเรากระแทกเลย จุดเนี้ยคุณกระแทกตรงนี้มันคลายไปข้างบน หรือไอ้พวกที่เขารู้กันอยู่พวกเหอกูอะไรพวกเนี้ยนะ แต่ไอ้กำแพงนี่แหละโอ้โหตัวดีเลย อยู่ในสวนสาธารณะเนี่ยศาลาพักร้อนพังไปเป็นแถบๆเห็นคนจีนก็กระแทกกันเนี่ย คุณก็ทำกับมันสัก5 นาที10 นาทีไอ้ที่ตึงๆก็หายไปครึ่งหนึ่งแล้วนะ นี่คือศาสตร์หนึ่งที่เห็นในไต้หวันนะอีกศาสตร์หนึ่งเห็นในออสเตรเลีย นะเอามือเนี่ย แล้วก็ แค่นี้ หมดไปแสนนึง
ย่อเข่า
นะกระแทก แต่เราก็สำคัญคือคนเดี๋ยวนี้ไม่ได้รู้สึกกับเอวของตัวเองแล้วก็ต้องมาบอกคุณลืมเอวของคุณไปแล้ว แล้วถ้าหากว่าคุณมาทำตรงนี้มันจะ เนี่ย หนึ่งนะมันได้ยืดหยุ่นตัวเข่ากับตัวเอวแล้วเรารู้สึกไปได้ว่าเอวเราเริ่ม ยืดหยุ่น พอเรายืดหยุ่นตัวนี้ปั๊บ ทำวันหนึ่งเนี่ยเขาบอกทำเนี่ยอย่างน้อย10 นาที15 นาที มันจะโอ้โหตรงนี้มันจะใสมันจะ แวววาวมันจะรับสัมผัสเร็วมากแต่นี้เวลาเดิน ไม่ใช่เดินด้วยขาละเดินด้วยเอวนะ เวลาเราเดินเนี่ย เราจะไม่ใช่นี่คือเดินด้วยขา โดยเฉพาะผู้ชายนะก็จะเดินเนี่ยเดินแบบเอวตายแล้ว เอวตายแล้วแต่ว่ามันจะไม่เหมือนผู้หญิงซึ่ง มันจะบิดไปนิดหนึ่งนะเพราะเริ่มรู้สึกแล้วว่าใช้เอวเดิน ซึ่งอันนี้สอดคล้องกับหลักอะไรครับวิ่งมาราธอน
อ๋อ
ใช่ไหมเขา จะไปด้วยเอวบิดพอบิดเอวเนี่ยมันลดแรงใช้กล้ามเนื้อเข่าขา มันใช้เอวสะบัดปั๊บ ปั๊บ ปั๊บ ปั๊บอันนี้สอดคล้องกับอาจารย์หูที่เรียนอยู่ที่ไถจงภาคกลางนะเขาบอกคนเดี๋ยวนี้ เดินช้าเพราะ ร่างกายเนี่ยไม่ได้ใช้เอวเลย เอวเป็นภาระและตึงด้วยแต่ถ้าคุณใช้เอวสะบัด ขามันจะเร็วกว่าเดิมเท่าหนึ่ง
อืม
ที่เขาบอกคนโบราณว่า ย่างเร็วเหมือนปุยเมฆอ่ะเพราะว่าเขาจะอย่างนี้ตลอดเลยนะก็เหมือนผู้หญิงเหมือนกับที่ก็แข่งแต่ว่าเราอาจจะ
อืม
ไม่ได้คิดว่าจะต้องทำถึงขนาด
อืม
แต่ถ้าคุณออกกำลังกายเนี่ยคุณไปละ นี่พูดแบบ เหมาผสมเข่งนะมีอาจารย์อีกคนหนึ่งอยู่ที่ เจียอี้เนี่ยลืมชื่อละเขาสอนเรื่องพลังพีระมิดนะ เขาจะบอกว่าคุณดูหมีอ่ะ หมีในเวลามันคลานแต่ว่ามันลุกขึ้นเนี่ยมันจะบิด มันบอกว่ามันจะบิด มันใช้เอว มันใช้เอวเป็นตัวเคลื่อน มันก็จะทำให้ร่างกายเราเนี่ย ซึ่งตัวเนี้ยมันจะไปเชื่อมกับสมองด้วย ตัวเนี้ยเป็นเขาบอก ท้องเนี่ยเป็นสมองที่สองน่องเป็นสมองที่สาม สัมพันธ์กันหมดนะ เวลาผมเคยไปหาหมอสิงคโปร์เนี่ยเวลาปวดหัวหูเขามาขูดโอ้ยอะไรมันจะเจ็บขนาดนั้นเขาบอกไอ้น่องเนี่ยมันเกี่ยวกับหัวคุณด้วย นะคุณตึงมากเลยอ่ะมันก็ขูดน่องเขาขูดขึ้นนะ แต่ไปหาหมอภาคกลางไต้หวันบอกนวดท้อง
อืม
เพราะสามตัวนี้คุณจะต้องดูแลให้ดีๆเลย แล้วคนจีนบอกเลยว่าเวลาคนเราป่วยอะไรไปก่อนขาไปก่อน ตึกเนี่ยอะไรไปก่อนรากฐานที่คุณฝังรากไว้ก็คือขาเพราะขาเพื่อนเนี่ยปวดเข่าแล้ว แล้วไปดูคนเดี๋ยวนี้ระดับ60ขึ้นไปแล้ว ทั้งนั้น
อืม
นะทั้งนั้นเลย คุณก็จะเป็นคนหนึ่งถ้าไม่เตรียมไว้
ใช่เพราะคนแก่จะดูที่แก่แล้วจะสุขภาพดีไม่ดี อยู่ที่ขา
ครับ ตรงนี้ก็จะให้เราเอาพาดเข้าไป แล้วถ้าเป็นไปได้จะต้องมีเสา ให้เราฉีก กล้ามเนื้อคนเราที่เดี๋ยวนี้ตึงเพราะไอ้ตรงเนี้ยมันติด เราต้องฉีกมันออกหรือทำท่าเนี้ย ถ้าเป็นโยคะก็คือท่าอะไรครับ ท่านี้
เสื้อ
ผีเสื้อขยับปีกเนาะ เนี่ยถ้าผีเสื้อขยับปีกเนี่ย แต่ตอนนี้กางเกงตัวนี้นะคุณจะต้องลงไปให้ได้